เสือมนต์ดำแห่งอีสาน ในดินแดนอีสานอันกว้างใหญ่ มีตำนานเล่าขานถึงจอมโจรผู้หนึ่งที่มีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ สามารถแปลงกายเป็นเสือได้อย่างน่าอัศจรรย์ ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและขนานนามว่าเสือดำ ด้วยความสามารถอันน่าสะพรึงกลัวนี้เอง เสือดำจึงสามารถก่อเหตุปล้นชิงทรัพย์สินจากบรรดาพ่อค้าพาณิชย์ และขุนนางผู้มีอำนาจได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าเสือดำจะเป็นโจร แต่เขาก็มีจิตใจเมตตาต่อคนยากจนเสมอมา ทรัพย์สินที่ได้มาจากการปล้น เขาจะนำไปแจกจ่ายให้แก่ชาวบ้านที่ขัดสน ทำให้ชาวบ้านบางส่วนแอบชื่นชมในความใจบุญของเขา เมื่อข่าวการเกิดเหตุของเสือดำแพร่สะพัดไปทั่วจนถึงหูของผู้ว่าราชการจังหวัด จึงได้สั่งการให้ตำรวจฝีมือดีออกตามล่าตัวเสือดำมาดำเนินคดีให้ได้ การไล่ล่าครั้งนี้กินเวลานานหลายเดือน แต่ก็ยังไม่สามารถจับกุมเสือดำได้เลย ในที่สุด การเผชิญหน้าระหว่างตำรวจและเสือดำก็เกิดขึ้นณป่าแห่งหนึ่ง การต่อสู้ดุเดือดทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ ทหารตำรวจต่างพากันสู้รบอย่างกล้าหาญ แต่ด้วยความที่เสือดำมีอาคมอันแก่กล้า ทำให้ตำรวจทุกนายต้องพ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบ เสือดำใช้โอกาสนี้หลบหนีไปในป่าลึก หายไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ชื่อเสียงของเสือดำก็ยิ่งเลื่องลือไปไกล ในขณะที่ตำรวจเก่ากำลังสิ้นหวังกับการตามล่าเสือดำอยู่นั้น ก็มีผู้การคนใหม่ย้ายมาประจำการที่จังหวัดนี้ ผู้การคนนี้ไม่ใช่ตำรวจธรรมดา เขามีวิชาอยู่ยงคงกระพันและวิชากระสุนคด เมื่อทราบข่าวการก่อเหตุของเสือดำ ผู้การจึงตัดสินใจลงมือสืบสวนสอบสวนด้วยตัวเอง ด้วยความสามารถพิเศษของตน ผู้การสามารถตามรอยเสือดำได้อย่างง่ายดาย เขาสืบหาเบาะแสจนกระทั่งสามารถระบุตำแหน่งที่ซ่อนของเสือดำได้อย่างแม่นยำ เมื่อถึงเวลาเผชิญหน้ากัน การต่อสู้ที่ดุเดือดก็ปะทุขึ้น เสือดำใช้พลังวิเศษของตน ต่อสู้กับผู้การอย่างเต็มกำลัง ทั้งสองฝ่ายต่างใช้คาถาและวิชาความสามารถเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนป่าลึกสะเทือนไปทั้งผืน ผู้การใช้วิชากระสุนคดยิงใส่เสือดำ แต่เสือดำก็สามารถหลบหลีกได้อย่างปาฏิหาริย์ เสือดำพยายามจะใช้เวทมนต์เข้าโจมตีผู้การ แต่ผู้การก็ใช้วิชาอยู่ยงคงกระพันรับมือได้อย่างสบายสบาย การต่อสู้ดำเนินมานานหลายชั่วโมง ทั้งสองฝ่ายต่างได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้กันและกัน ในที่สุดผู้การก็สามารถใช้จังหวะที่เสือดำขาดสติไปชั่วขณะ ผู้การจึงบริกรรมกระสุนคดใหม่ แล้วยิงออกไปใส่จุดอ่อนของเสือดำ ทำให้เสือดำบาดเจ็บสาหัสและสลบไป เมื่อเสือมนต์ดำหมดสติลง ผู้การจึงสั่งให้ลูกน้องเข้าจับกุมตัวเสือดำไปดำเนินคดีตามกฎหมาย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ